สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางพี่น้องนะครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่ไชยวานนะครับท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าปู่ขึ้นกระดานบ่นะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ บรรยากาศท้องฟ้าสีมืดครึ้มท่านผู้ชมนะครับ บ่ายมาค่ำมาคือฝนจะตกนะครับผม มาโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ มาไกลๆ เลยนะครับผม งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ปู่อยู่บ่นะครับ ปู่ขึ้นกระดานให้บ่นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาปู่นะครับผม งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้พาเดินทางพี่น้อง จั่งเข้าไปชมไปฟังนำกันนะครับผม แต่ว่าปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับ ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ พอดีมาทางนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะนะครับ แวะเข้าพาแวะมาหาปู่ เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าปู่ขึ้นกระดานบ่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถามปู่เพิ่นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ถามบ่าวเฒ่าเห็นปู่เพิ่นอยู่นี่นะครับ ถามว่าปู่เพิ่นอยู่บ่นะครับ ปู่เพิ่นว่าปู่บ่อยู่พี่น้องนะครับ ปู่บ่อยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งนำกัน ปู่อยู่ปะครับผม
บ่อยู่จ้ะ
ปู่บ่อยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอา บรรยากาศเป็นครึมๆ คือฝนจะตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครึมๆ ลมนะครับ ปู่บ่อยู่พี่น้องนะครับ ปู่ไม่อยู่ ปู่ขึ้นกระดานบ่ อันนี้ของงวดใดเลยนี่ ปู่บ่ได้ขึ้นกระดานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วพี่น้องนะครับ ปู่ไชยวานนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 จั่งไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะเข้ามานะครับ แต่ว่าปู่บ่อยู่ท่านผู้ชม <coughs> ถามหลวงพี่ถามปู่เพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่าปู่บ่อยู่ เอานะครับ มาเบิ่งมาชมนำกันนะพี่น้องเนาะ ปู่บ่อยู่บ่เป็นหยัง แต่ว่าปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ หามักหาชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ ปู่ไชยวาน สีบรรยากาศสีครึมๆ นะครับ คือฝนจะตก เดินทางมากับแม่หมูคือเก่าพี่น้อง แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ปู่ไชยวานนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ วิ่งบน 6 กับ 9 พี่น้องนะครับ 6 กับ 9 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ถ้าหลัก 6 63 64 ถ้า 9 98 นะครับ ถ้าหลัก 9 98 นะครับ ถ้า 6 63 64 ท่านผู้ชมนะครับ วิ่งล่างเด่นล่าง 7 นะครับ 67 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ปู่ไชยวานนะครับท่านผู้ชม ปู่บ่อยู่พี่น้องนะครับ พอดีบ่าวเฒ่าผ่านมาทางนี้นะครับ ก็เลยแวะเข้ามานะครับ แต่ว่าปู่บ่อยู่นะครับ อันนี้ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าพี่น้องนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ไชยวานนะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำปู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 6 กับ 9 ถ้า 6 คือ 63 64 ถ้า 9 คือ 98 พี่น้อง ชุดบน 3 คู่นะครับ ล่างนะครับ วิ่งล่างเลขเด่นเลขวิ่ง 7 7 เม็ดเดียว แล้วก็ 67 คู่เดียวท่านผู้ชม หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง สี่คู่นี่ 63 64 98 67 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ บรรยากาศก็เป็นสีครึมๆ ท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศสีครึมๆ นะครับ นะครับ พู้นนะ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง คือฝนจะตกนี่ เหมือนฝนจะตกนะครับ มืดครึ้มนะครับ ปู่บ่อยู่พี่น้องนะครับผม ปู่ไม่อยู่นะครับ แต่ว่าปู่ส่งให้แล้วนะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ บ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทางกลับพี่น้องนะครับผม พาแวะเข้ามานะครับ พาแวะเข้ามา นึกว่าปู่จะอยู่พี่น้อง ปู่บ่อยู่บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าปู่ส่งมาให้แล้ว <laughs> ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เอฟซีได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ หาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ หามักหาชอบเด้อท่านผู้ชมเด้อ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังนะครับ เบิ่งไว้ก่อน อันนี้ก็บรรยากาศพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เอฟซีได้เบิ่งไปนำนะครับผม ถ่ายพอได้เวลาพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางพี่น้องนะครับ กลับไปก็จะแวะตลาดท่านผู้ชม แวะตลาด นี่ เดี๋ยวจังจะพาไปรับชมรับฟังนะครับ เจ๊ราชบุรีแม่หมูว่า คือเห็นโทรหาหรือบ่แม่หมู
โทรหาแล้วค่ะ
โทรหาแล้วท่านผู้ชม
ได้คุยกันแล้วงวดนี้
จะเป็นจังใด
เพิ่นว่าจะเป็นจังใด ถ้าเบิ่ง
คือว่าคักแท้จะเป็นจังใด
ว่าคักได้งวดนี้ ค่ะ จังถ้ารอชมนำกัน
จังถ้ารอชมพี่น้อง
ค่ะ เข้าบ้านก่อนเนาะ
จังไปพ้อกันอยู่บ้านพุ้นละ
จ้ะ
คัก สามตัว
แม่นสามตัว
หางเดียว
สามตัวหางเดียว
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องนะครับ
ค่ะ
เจ๊ราชบุรีจังไปฟังอยู่บ้าน ท่านผู้ชม ฝนจะตกอีกบ่นี่แม่หมู
คือเด้ ครึ้มไหม
ครึ้มเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศครึ้มพี่น้อง
ครึ้ม
บรรยากาศครึ้ม ปู่บ่อยู่นะครับ ท่านผู้ชม ปู่ไม่อยู่นะครับ นี่ครับ มีแต่ถามหลวงพี่เพิ่นแล้ว หลวงพี่เพิ่นก็นี่แหละครับ กวาดใบไม้อยู่นี่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศภายร่มรื่นพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ขาว พี่น้อง โอ้ ขาว ดูนะท่านผู้ชม ปู่บ่ได้ขึ้นกระดานไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่บ่ได้ขึ้นกระดานไว้นะครับ แต่ว่าปู่ไล่นะครับ ส่งไปบอกบ่าวเฒ่าแล้วนะครับผม นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่พี่น้อง หาได้โชคนำปู่นะครับ ล่างปู่ก็ย้ำว่าเม็ดเดียวคือ 67 นะครับ ล่างเม็ดเดียวนะครับ 67 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่างคือ 7 ตัวเดียวนะครับ ชุดบน 6 กับ 9 นะพี่น้อง หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง ปู่ไชยวานนะครับ 1 สิงหาคม 2568 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบนนะครับ 6 กับ 9 นะครับ บ่มักตัวที่ปู่จับให้หาตัวมาใส่พี่น้อง 6 63 64 นะครับ ถ้า 9 คือ 98 นะครับ วิ่งล่าง 7 เม็ดเดียวนะครับ 67 คู่เดียวนะครับ สี่คู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้อง หรือผู้ใดมักเม็ดเดียวคู่เดียวคือ 67 นะครับ 67 คู่เดียว ปู่บ่อยู่ท่านผู้ชมนะครับ เอานะ ก็จะได้เดินทางกลับแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอให้ได้เวลานะครับท่านผู้ชม พอให้ได้เวลาพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศภายในก็ร่มรื่นพี่น้อง เงียบดีนะครับ ฝนตกดีทั้งบ้านเฮานะ ฝนตกทุกวัน ช่วงค่ำมามืดมานี่พี่น้อง ครึ้มมาแล้วเนี่ย มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ ตกทุกวัน บ่มีบุญทอดเทียนบ่ครับพระอาจารย์ บ่มี ครับผม พอดีพระอาจารย์ <laughs> บ่ได้จัด เพิ่นบ่ได้จัดบุญทอดเทียน เอาพี่น้องบาดนี้นะครับ ไปพ้อกันพุ้นละอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม จะพาแวะตลาดก่อนนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่พี่น้องนะครับ ปู่ไชยวานนะครับ ที่ปู่ส่งให้นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ฟังบ่าวเฒ่าเว้าแหน่ พอได้เวลานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ให้โชคให้หมานพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ